ถ้าแก๊งมันดูแบบว่าไม่มีทรงพี่ก็คงจะต้องมาลงมาทำเองอะทายคิวกับหวังมันทำแล้วทรงไม่ได้อะนะ เพราะว่าพี่ก็ถามแฟนพี่ไว้แล้วว่าอยากเล่นไหมก็บอกว่าเล่นได้สบายมากก็ตอนนี้ก็ไม่ได้รับบทเป็นนายกไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นผู้เล่นธรรมดาเหมือนกัน รุ่นใหญ่เข้าไม่ได้ เออ หงุดหงิดชิบหาย เล่นประเทศใหม่ได้แน่ ก็เฮียละ บอลทำเมืองเองไม่ไหวหรอถึงได้รวมประเทศบอกหน่อย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มานานยังครับเพิ่งมาครับ ต่อคิวอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยต่อคิวจนหงุดหงิดอะ ช่วงนี้นีโมไม่แจ้งเตือนอ่ะ อืม จริงครับช่วงนี้นีโม่ชอบไม่แจ้งเตือน บอกต่อๆกันเอาละกันนะครับ ถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็บอกว่าพี่ก็มา มา มาเรื่อยๆ มาทุกวันเนี่ยแหละ เวลานี้แหละ แจ้งตลอดนะของผมอะ อืม บางคนก็ไม่แจ้ง บางคนก็แจ้งอย่างนี้เหรอ น่าโมโหนะเว้ยไอ้เหี้ย
รถที่จอดไม่เรียบร้อย ระบบจะทำการส่งกลับพาวน์กรุณาอยู่บนรถของท่าน จนกว่าจะหมดเวลาด้วยค่ะ
เข้าผ่าน ไอ พี ลองแล้วครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ยังเข้าได้เลยไอ้เหี้ย แล้วทำไมวันนี้มันมาให้ยัดให้ยึดอะไรอย่างงี้วะเนี่ย เนาะ พอยก็เติม อืม พี่ชอบให้ผม spoil slot แก๊งไหม เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปในเมืองค่อยว่ากัน นี่ไง เพิ่งยัดติด สะถุนไอ้เหี้ย มันในเกมบทจะยัดติดก็ยัดติดง่ายๆเลย กูอย่าบอกนะว่าเข้าไปแล้วแบบประเทศลีอ่ะไอ้เหี้ย น่าหีจัดอ่ะ มา ไหนดูซิวันนี้มีอะไรอัปดงอัปเดตไหม แก๊งถึงไหนแล้ว หรอ
โตครับ
เชิญจอดรถตามอัธยาศัยของทุกท่านได้เลยค่ะ
เออพี่มาแล้วอยู่ที่เดิมเลยเมื่อวานเลยที่เดิมเลย
ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะคะ
เอ่อ ที่เดิมนี่อ๋อพาวทะเลทรายใช่ไหมครับ
โอ้โหคิว
อ๋อกำลังไปพี่
ตรงที่เรายืนคุยกันตอนประเทศลีอ่ะพาวทะเลทรายเฮียอะไร
โอเคกำลังไป
รู้อะไรมึง ถ้าแก๊งมันดูแบบว่าไม่มีทรงพี่ก็คงจะต้องมาลงมาทำเองอ่ะ พี่กับเมียพี่นะอย่าพี่ให้เมียพี่มาช่วยแล้วกัน อาจจะให้เมียพี่อยู่ในสล็อตด้วย แล้วก็ทำกันเองสองผัวเมีย ถ้าไอคิวกับหวังมันทำแล้วทรงไม่ได้อะนะ พี่ก็อาจจะ ให้เมียพี่กับพี่นี่แหละลุยกันสองคน อาจจะเป็นยุคของเมียพี่อืม แต่ถ้าเกิดว่า มันยังทำได้อยู่ก็ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่าพี่ก็ถามแฟนพี่ไว้แล้วว่าอยากเล่นไหมเขาก็บอกว่าเล่นได้สบายมาก เพราะตอนนี้ก็ไม่ได้รับบทเป็นนายกไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นผู้เล่นธรรมดาเหมือนกัน ก็ถ้าเทรดของมาก็มีอาวุธสูง สูงเหมือนกันนะก็มีปืนมีอะไรมีครบทุกอย่างเล่นได้เลยนะครับเทรดมา แต่ว่าผมจะรอ ดู <coughs> รอดูพวกไอคิวก่อน สักเดือนหนึ่งถ้าไม่ได้จริงๆก็นั่นแหละเดี๋ยวให้เมียมาเล่น อืม ใจเย็นๆมันเพิ่งเริ่ม อย่าเพิ่งดูถูกความสามารถของไอคิว รอดูก่อนว่ามันรอดไหม ถ้าไม่รอดจริงๆก็นั่นแหละ ก็เอาเมียมาเล่น ให้เวลาสักเดือนหนึ่งจะเป็นไรไปเล่าไอ้เหี้ยมันเพิ่งเริ่มเอง ใช่ปะล่ะ ไปขึ้นแก๊งก่อน ใจเย็นน้อง <coughs> ที่ผ่านมาคือได้ใช่ไหม ได้หรือเปล่าเหรอแป๊บนึงนะ สักพักหนึ่งนะ อยากให้ชื่อแก๊งเป็นเจ็ดเยีย คงไม่ได้หรอกพี่พูดเล่นไปกันเนี่ยไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย โอเค ก็ ตัวละครลับอีกคนหนึ่งหลังจากที่ผมคิดว่าจะให้แฟนผมมาเล่นด้วยก็จะมีคนหนึ่งนะครับ คนที่พวกมึงไปด่ามันอะ <laughs> ตัวอ้วนมือปืนคมๆอะ อันนี้ไม่ปั่น อันนี้ไม่ปั่น อันนี้ไม่ปั่นสาระเลย confirm แล้วด้วย อืม ไม่ขายฝัน ไม่ขายฝัน ไม่ไม่ปั่น ไม่ปั่น มาวันไหน น่ามันน่าจะเข้าเมืองพรุ่งนี้ วันนี้ตีสามเดี๋ยวต้องไป add whitelist ให้มัน แต่อย่าไปบอก แต่อย่าเพิ่งไปบอกบอสคิวนะ เดี๋ยวบอสคิวช้ำใจ <laughs> เดี๋ยวบอสคิวช้ำใจ อย่าเพิ่งไปบอกบอสคิวนะเว้ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้เลย พี่พยายามพี่พยายามดึง MKK เก่าๆกลับมา อืม ไม่ไรหรอก แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆจะให้เมียมาคุมแทน อกแตกตายไหมมันไม่รู้มันไม่รู้หรอก มันไม่รู้หรอกว่าใครขนาดคนดูยังเดาไม่ถูกเลย เอาง่ายๆ มันคนเดียวอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนมีเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรว่าเหมือนมีกองทัพหนึ่งกองทัพอ่ะ ฮะ กูอยู่ในเมืองที่ว่างเปล่า กูอยู่ multiverse หา ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยโหลคิว
อยู่ที่เดิมเนี่ยพี่พี่อยู่ไหนอะพี่ชอบ
พี่อยู่ multiverse พี่อยู่ในที่ที่ไม่มีใครเลย พี่อยู่ในที่ที่คนเข้าไม่ถึง
อ่ะพี่คิวอ่ะอ่ะพี่ คิว ยู ไอ ที สองรอบ คิว ยู ไอ ที เว้นวรรค คิว ยู ไอ ที สองรอบ
ไอคิวพี่อยู่ในเมืองที่ไม่มีคนอยู่
พี่
ไอ้เหี้ยกูอยู่เมืองอะไรอ่ะ เมืองร้างไอ้เหี้ย คิว ยู ไอ ที คิว ยู ไอ ที สองรอบ ฮะ กว่ากูจะต่อเมืองเข้าคิวได้ ไอ้เหี้ย อ๋อ หลุด หลุดออกจากโอเค โอเค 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 ขอช็อตหน่อยได้ไหม ช็อตอะไรวะ ไม่ชงไม่ช็อตอะไรทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยพี่ชอบมาแล้วเนี่ยมาเนี่ย สวัสดีครับพี่ชาย
เออ
สล็อตมีสามสิบคนนะ
สวัสดีครับพี่ชาย
ทำไมไม่ทำไมทำไมมีสามสิบคนวะ
ไม่รู้เขาจัดมาสามสิบคน
เราเต็มหรือยังอ่ะสล็อตอ่ะ
ผมเลือกกับไอคิวไว้แล้ว
เกินนะดิพี่
มันเกินด้วยอะ
เอ่อทำไมถึงเกินอ่ะ
มันต้องซื้อสล็อตแน่เลยมันต้องแบบ
พอมาศึกษา
up slot มาผมว่า
ไม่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 เขาให้เล่นได้แค่สามสิบพี่สำรองสิบเขาให้เล่นได้แค่นั้น
มีปะ โอ้โห ก็ตามนั้นละ
แล้วตัวจริงนี่ครบยังอ่ะ
ตัวจริงที่มาบ่อยๆแบบเล่นเก่งแบบทุกอย่างอะครบแล้วพี่ ไม่เคยขาดอะครบละ
แน่
ไอ้พวกที่ไม่เคยขาดอะ
แล้วกูจะแน่ใจได้ไงว่าสามสิบคนที่มึงเลือกมานะเก่งจริง
เอาเอามา test ก็ได้พี่ คนของผมนะ
เอาช้าๆทีละคนได้ปะ
ไอคิวพูดดิ
เอาเอาสล็อตสามสิบคนช้าๆทีละคนได้ปะ
ไอ้เคลัดกลางเคลัดกลาง
ไอคิวพูดอะไรชื่อให้พี่ชอบฟังก่อน
อ่าแป๊บหนึ่งสิอย่าเพิ่งเร่งใจเย็นๆ
แต่ผมว่าสามสิบนี่น้อยเกิน
อ่าหนึ่งหนึ่งชอปเปอร์มังกี้คิงนะครับ สองคิวปิดลูกเทวดาอยู่กระลาดกลางอยู่กระลาดกลางเพื่อน
อ่ามามามาทีทีละคน
อยู่กระลาดกลางอยู่กระลาดกลางไอ้ซัน
ช้า
อ่าหนึ่งชอปเปอร์มังกี้คิง สองคิวปิดลูกเทวดาเอ็กเยน สาม Delete เอ็กเยน สี่โบทโบทเอ็กเยน
ๆอืม
ห้า JAOBOSS เอ็กติน
อืม
หกอ่องเอ็กเยน เจ็ดลูกอมเชลลี่ แปด JAOBOSS Xyen เก้า NOMMHEE เอ็กเยน สิบซันนี่เอ็กเยน สิบเอ็ดฟูด